สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งในระบบไฟฟ้ากันนะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องเทคนิคหน่อยแต่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือเรื่องตัวเปลี่ยนแท็บหรือ Tap Changer ที่อยู่ในหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะคะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ไฟบ้านเรามันนิ่งพอให้เราใช้งานได้ปกติ
ค่ะ จากข้อมูลที่ทีมงานเราหามานะคะทำให้เห็นเลยว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันมีความซับซ้อน แล้วก็มีเหตุผลที่ต้องออกแบบมาแบบนั้น วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ชัดๆ ไปเลยว่าทำไมมันถึงจำเป็นต้องมี แล้วทำไมต้องมีหลายตำแหน่งจังเลยคะ
ครับผม คือต้องเข้าใจก่อนว่าหม้อแปลงเนี่ยหน้าที่หลักเขาคือปรับแรงดันไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาคือไอ้แรงดันที่รับเข้ามาจากระบบส่งอะครับ มันไม่ได้คงที่เป๊ะๆตลอดเวลา
อ๋อเหรอคะ มันไม่นิ่งเพราะอะไรคะ
หลายปัจจัยเลยครับ ทั้งระยะทางจากโรงไฟฟ้ามาถึงเรา ยิ่งไกลแรงดันก็อาจจะตก หรือแม้แต่ปริมาณการใช้ไฟฟ้าในแต่ละช่วงเวลาของวันเนี่ย ก็มีผลทำให้แรงดันมันแกว่งได้
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
เจ้า Tap Changer เนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือที่ทำให้หม้อแปลงมันสามารถปรับตัวเองได้ เพื่อชดเชยความผันผวนพวกนี้ แล้วก็จ่ายไฟออกมาให้ได้แรงดันที่ค่อนข้างคงที่ตามมาตรฐานที่เราต้องการ
ค่ะ แล้วที่บอกว่ามี 2 ประเภทคร่าวๆ คืออะไรนะคะ
ครับ หลักๆ ก็มีแบบ Off-Load หรือบางทีเรียกว่า DETC คือ De-Energized Tap Changer อันนี้เวลาจะปรับต้องดับไฟที่หม้อแปลงก่อน
อ๋อ ดับไฟก่อน
ใช่ครับ เหมาะกับการปรับตามแผนซ่อมบำรุง หรือปรับตามฤดูกาลอะไรแบบนั้นมากกว่า อีกแบบคือ On-Load Tap Changer หรือ OLTC อันนี้เจ๋งกว่า คือปรับได้เลยครับ ขณะที่หม้อแปลงยังจ่ายไฟอยู่
โห ปรับได้เลยเหรอคะ ไม่ต้องดับไฟ
ใช่ครับ ซึ่งสำคัญมากสำหรับระบบที่ต้องการความต่อเนื่องสูงๆ ไฟดับไม่ได้เลย เช่น โรงพยาบาลหรือโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ ที่เครื่องจักรทำงานตลอดเวลา
แสดงว่าถ้าไม่มีเจ้า OLTC นี่ระบบไฟฟ้าเราคงมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ พวกไฟตกไฟเกิน หรืออุปกรณ์พังง่ายอะไรแบบนี้
ถ้าไม่มีตัวช่วยปรับเนี่ย แรงดันที่จ่ายให้ผู้ใช้ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามฝั่งขาเข้า หรือตามโหลดที่เปลี่ยนไป เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างอาจจะทำงานผิดพลาด หรืออายุสั้นลง หรืออาจจะเสียหายไปเลยก็ได้ครับ
อืม
หน้าที่หลักๆของ Tap Changer ก็เลยมีอยู่ 2 อย่างครับ คือ 1. ชดเชยแรงดันขาเข้าที่มันอาจจะเพี้ยนไปจากค่าปกติ กับ 2. คือพยายามคุมแรงดันขาออกให้มันนิ่งที่สุด อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ เช่น บวกลบไม่เกิน 5%จากค่ามาตรฐานอะไรทำนองนั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะว่ามันต้องมีไว้ปรับแรงดัน แต่แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่า ถ้าเราพยายามออกแบบระบบส่งไฟฟ้าให้ดีมากๆเลยตั้งแต่ต้นทาง แรงดันนิ่ง ๆ มาเลย เรายังต้องใช้ Tap Changer อยู่ไหมคะ หรือว่ามันเป็นเหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือต้องบอกว่าถึงแม้เราจะพยายามออกแบบระบบส่งให้ดีแค่ไหนนะครับ มันก็ยังมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ดี
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับการเปลี่ยนแปลงของโหลดในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี่ย มันก็เกิดขึ้นตลอดเวลา หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันในระบบส่งทำให้แรงดันมันกระเพื่อมได้
อ๋อ ค่ะ
Tap Changer โดยเฉพาะแบบ On-Load กลับเนี่ย มันก็เลยยังจำเป็นอยู่ดีครับ เพื่อให้ระบบมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็เสถียรภาพโดยรวม มันเหมือนเป็นปราการด่านสุดท้ายที่คอยคุมแรงดันให้ผู้ใช้ปลายทางจริง
แล้วไอ้กลไกที่มันใช้ปรับเนี่ยค่ะ มันทำงานยังไงพอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ หลักการพื้นฐานเลยนะครับ ลองนึกภาพขดลวดในหม้อแปลงนะครับ มันจะมีจุดต่อสายไฟออกมาหลาย ๆ จุด เรียกว่า tap ตัว tap changer เนี่ยมันก็เหมือนเป็นสวิตช์กลไก หรือบางทีก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มันจะเคลื่อนที่ไปเลือกต่อกับ tap ต่าง ๆ บนขดลวด พอเปลี่ยนจุดต่อ อัตราส่วนจำนวนรอบของขดลวดที่ใช้งานมันก็เปลี่ยนไป แรงดันไฟฟ้าขาออกมันก็เลยเปลี่ยนตามไปด้วยครับ จะเพิ่มหรือจะลดก็ได้
อ๋อ เหมือนเราเลื่อนปุ่มปรับระดับเสียง แต่เป็นการปรับระดับแรงดันแทนนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องหลายตำแหน่ง ที่ข้อมูลเราบอกว่าบางทีมีถึง 17 ตำแหน่ง หรือมากกว่านั้นก็มี ทำไมต้องละเอียดขนาดนั้นคะ ปรับแค่สูงกลางต่ำหรือสัก 5-6 ตำแหน่งไม่พอเหรอคะ
อันนี้เป็นเรื่องของความละเอียดในการควบคุมเลยครับ ยิ่งมีตำแหน่งแท็บเยอะ ก็เหมือนเรามีขั้นในการปรับที่มันถี่ขึ้น ละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้นแล้วดียังไงคะ
ก็ทำให้เราสามารถปรับแรงดันขาออกให้มันใกล้เคียงกับค่าที่เราต้องการมากที่สุดไงครับ สมมุติว่าแรงดันมันเพี้ยนไปนิดเดียว ถ้าเรามีแค่ไม่กี่แท็บอาจจะต้องเลือกว่าจะปล่อยให้มันเพี้ยนไปทางต่ำนิดหน่อย หรือปรับให้มันสูงขึ้นไปเลย แต่ถ้าเรามีแถบเยอะๆ เราอาจจะหาตำแหน่งที่มันปรับแล้วได้ค่าแรงดันที่เป๊ะพอดีหรือใกล้เคียงที่สุดได้ อย่างตัวอย่างที่ว่ามีช่วงปรับบวกลบ 10%แล้วมี 17 ตำแหน่ง คือมีตำแหน่งศูนย์ตรงกลาง แล้วก็บวกไป 8 ขั้น ลบไป 8 ขั้น ก็อาจจะหมายความว่าแต่ละขั้นที่ปรับเนี่ยมันเปลี่ยนแรงดันไปแค่ 1.25%หรือ 2.5%ของแรงดันพิกัดเท่านั้นเองครับ
โห 17 ตำแหน่งปรับได้ละเอียดถึง 1.25%นี่คือละเอียดมากเลยนะคะ แสดงว่าความแม่นยำระดับนี้มันจำเป็นมาก ๆ ในบางสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับจำเป็นมาก โดยเฉพาะในระบบที่แรงดันต้นทางมันค่อนข้างผันผวนสูง หรือในสถานที่ที่ต้องการคุณภาพไฟฟ้าแบบแม่นยำจริง
เช่นที่ไหนบ้างคะ
ๆ ก็อย่างเช่น โรงงานอุตสาหกรรมครับ ที่มีเครื่องจักรที่มันอ่อนไหวกับแรงดันไฟฟ้ามากๆ หรือแม้แต่ในโรงไฟฟ้าเอง หรือสถานีไฟฟ้าแรงสูงที่ต้องควบคุมแรงดันให้เป๊ะ เพื่อรักษาเสถียรภาพของทั้งระบบไฟฟ้าภาพรวม การปรับที่ละเอียดนี่แหละครับ ช่วยลดความเสี่ยงความเสียหาย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะเลย
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือ Tap Changer นี่ไม่ใช่แค่ส่วนประกอบธรรมดาธรรมดา แต่มันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ระบบไฟฟ้าเรามันยืดหยุ่น ปรับตัวตามสถานการณ์ได้ แล้วก็รักษาคุณภาพของไฟฟ้าให้คงที่อยู่เสมอ
ถูกต้องครับ การมีอยู่ของมัน แล้วก็การที่มันมีหลายตำแหน่งให้ปรับเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าไฟฟ้าที่มาถึงบ้านเราหรือโรงงาน มันจะมีคุณภาพที่คงที่ พอที่อุปกรณ์ต่างๆ จะทำงานได้ดี แล้วก็ปลอดภัย
อืม ฟังดูแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า เบื้องหลังไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันแบบดูเหมือนมันจะนิ่งๆ เสถียรๆตลอดเวลานี่ จริง ๆ แล้วมันมีกลไกที่ซับซ้อนอย่าง Tap Changer เนี่ย คอยทำงานปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เงียบๆตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ มันทำงานของมันไปเรื่อยครับ
ลองคิดดูกันเล่น ๆ ก็ได้นะคะว่า ถ้าสมมติไม่มีการควบคุมที่ละเอียดระดับนี้ ชีวิตประจำวันของเราอาจจะวุ่นวายกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือมองไปในอนาคตค่ะ เทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่างพวก Smart Grid เนี่ย เขาจะเอาความสามารถในการปรับแท็บที่มัน dynamic แล้วก็แม่นยำมาก ๆ แบบนี้ ไปต่อยอดสร้างประโยชน์อะไรได้อีกบ้างก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ